อคัสสทาตาละพะเต ปุนักขัง ผู้ให้สิ่งเลิศย่อมได้สิ่งเลิศอีก สำนักสงฆ์ถ้ำพระ อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี อี พี ที่สอง กับโกกุ้งตลอนทัวร์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ตอนนี้เราก็
ต้น
เข้ามาถึง
นี่รุ่นนี้ก็น่ารุ่นไว้
หน้าถ้ำแล้วนะครับ
นี่หลุนไหมนี่หลุนไหม
รุ่นไว้เรามี
นี่ครับ
หลุน
ยี่สิบปี
สามสี่สิบปีนี่
พี่เขาบอกว่าถ้ำ
ครับยี่สิบสามสิบปีขึ้นเนาะ
เออนี่หลุนสามสิบปีสี่สิบปีนี่
จะยาวไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ที่เราขับรถผ่านมาเมื่อกี้
แต่ถ้าหลุนเก่าจริงโอ้โหชุ่ม
นี่เล่เล่รู้เลยนะว่าดังเดิมจะพันดังเดิมเลยนะ
ได้
เดี๋ยวเข้าไปดูในถ้ำด้วยกันครับ
อันนี้ก็ผ่าน
อ่าตอนนี้ผมก็ได้มาเจอพี่อัมพรนะครับอ่าพี่อัมพรก็มีสวนอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็เป็นผู้ดูแลถ้ำเอ่อถ้ำนี้ประวัติความเป็นมาเพื่อมั้งครับพี่
ก็ธรรมดาประวัตินั้นก็ไปทำเขาเรียกทำที่หลังใต้นะครับนะ
อ๋อ
ถ้าว่านั่นก็มีอีกชื่อคือทำรถ
ครับ ถ้ำลอดเนาะ
ครับเขาทำรถเรียกช่องชื่อ
อ๋อครับ
บางคนเขาก็เรียกทำที่หลังกาเราตอนสมัยฤาษีมาอยู่อันก็เรียกทำที่หลังกา
อ๋อ อ่าครับผม
แต่ดังแต่เดิมก็เรียกทำรถใครๆเขาก็มาทำรถทันปี
อ๋อ อ๋อก็เรียกว่าถ้ำลอดเนาะ
ครับผม
ครับระยะทางภายในถ้ำนี่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
เนี่ยประมาณครับ อ่า เจ็ดสิบแปดสิบเมตรน่าได้
โอ้เกือบร้อยเมตรเนาะ
ได้ ครับ
ครับ
ก็ใกล้โอ้ใกล้หมาพอสมควร
อืม ครับครับ โอ้ โอเคตื่นตาตื่นใจครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในด้วยกัน
อ่า
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
ที่ให้ข้อมูล <laughs> ครับผม
ครับครับ
เป็นรถดังเต้น
นี่ก็จะเป็นบริเวณ
ใช่ ใช่ว่าดูว่าเด็กรุ่นเล็กเลยเรือมีจริงแล้วเราก็เรือ
ปากถ้ำนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็น
นะ
จะมี
โถง
ครับ
พวกหมาจะมีเลย
อันนี้ก็ ก็ไม่สามารถจะรู้ได้เพราะว่ามันห้องแต่ไหนเราก็ไม่มาก็ยังเหมือนเดิม
ครับ แต่ผู้หวา
นี่ก็จะเป็น
แต่ว่าเขาหวามันประวัติมันน่าเลย
ครับ โอ้
เขาเรียกอะไรนะ
มันนานจริงๆอะไรมันย่างมัน
สุภาษิตคำพังเพยอะไรสักอย่างนะครับ
โอ้ แต่ถ้าจริงๆมันก็มีที่มาที่ไปของมันแต่เราไม่สามารถรู้
โอเค
แบบนั้น
ก็เขาว่าว่าอาจารย์ไว้ว่าเขาหลายความตั้งเดี๋ยว ทำไม จะลงมาทางโคน ก็เป็นปันไหม
ได้ได้
ถ้ำศรีลังกานะครับหรือเรียกอีกชื่อว่าถ้ำลอดครับผม
แต่ก็นะเขา ให้เขาเนี่ยวันเป็นกับลูกเด็ก
จุดนี้ก็จะมี
ยายนั่งเวนะนั่งไปเป็นลานเนี่ยเราทำเรื่องพระ
องค์พระพุทธรูปนะครับ สาธุครับ
ไปทำเป็นตู้ ก็ว่าเรามาเสียข้ามแต่ว่าเขาเห็นเด็กสองคนผู้ชายที่หนังแฟนผ้าอยู่
อืม
เขาเลยขับผ้าเราเสียไปลงป้า
ลมโกรกเย็นสบายครับด้านใน
เราไป ตรงนั้น
อ่าน้องข้างข้าว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ขออนุญาตนะครับ
ใช่
โอ้นี่ท่านผู้ชม
มันมันมัน
นี่ก็จะเป็น หินงอกหินย้อยซึ่งเชื่อมต่อกันนะครับ ไปถึงเพดานถ้ำ โอ้ลมโกรกเย็นสบายครับ จุดนี้สาธุครับ นี่ก็จะมีคนติด เป็นทองคำเปลวไว้นะครับ โอ้ลมแรงมากครับ เห็นแสงสว่างแล้ว แสงสว่างแล้วครับ น่าจะเป็นปากทางออก ของถ้ำอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศภายใน โอ้ค้างคาวเยอะมากครับ ครับ อ่าก้อนนี้ลักษณะ ดูคล้ายๆ จินตนาการดูคล้ายๆอ่าหมวกฤาษีนะครับ ลมแรงมากครับ โอ้ลมแรงสุดๆ อ๋อทะลุปากถ้ำ ฝั่งลง โอ้ยลมดีจริง ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงลมไหม แรงมาก โอ้ยเป็นฝูงเลยครับ อ๋อค้างคาวครับผม บินกระจัดกระจายบินกันให้ว่อน <coughs> นี่ก็จะมี เป็นหลืบเป็นช่องเข้าไป ก็จะเป็น เห็นที่มี ลักษณะเว้าเข้าไปแปลกมากครับท่านผู้ชม เออผมจะเคยเห็นเหมือนกัน จะมีร่องรอย เป็น หักพังไปเยอะพอสมควร ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนขั้นบันไดครับ โอ้ ยอดเยี่ยม อยู่ในถ้ำยุงก็ยังตามมานะครับเกาะหู ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงปากทางออกอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ลักษณะภายในนะครับ เป็นประติมากรรม สวยงามทางธรรมชาตินะครับ
โอ้ต้อง เหมาะแก่การ วิปัสสนา
อืมอากาศถ่ายเทดีนะ
ครับนี่หนังวิจารณ์วิจารณ์เลยน่ารักก็มามีประเด็นนะก็มา
อืม
หนังสมาธิกันจริงแหละ
อากาศถ่ายเทดีมากครับ อ่าไม่เหม็นอับ <coughs> ไม่อับชื้น เหมาะแก่การฝึก กรรมฐาน นี่เราก็จะมา ทะลุ อีกฝั่งหนึ่งของภูเขา โอเค เต้นเต้น นี่ครับมาทะลุอีกด้านหนึ่งครับ ออกมาจากถ้ำลังกาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปถ้ำที่อยู่บริเวณหน้าวัดกันต่อนะครับยังมีอีกสามถ้ำครับผม เมื่อกี้เราก็ออกมาจากฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บริเวณ หน้าวัดครับผม จุดหมายของเราก็จะสำรวจถ้ำต่อไปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลย บริเวณนี้ก็จะมีถ้ำอยู่อีกประมาณสามจุดนะครับ จากที่ท่านอาจารย์ท่านบอกไว้ครับ ก็จะเป็นบริเวณหน้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมเข้าไปดู ด้านในของถ้ำครับ ครับ สำนักสงฆ์ถ้ำพระครับผม ครับ ด้านหน้าก็จะมี เป็นองค์ปู่ฤาษีนะครับ กับองค์ พระพุทธรูป สถานที่อย่างนี้มีประวัติมาตั้งแต่สมัย สร้างพระธาตุเมืองนครนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดพอทราบประวัติของที่นี่ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับ อ่านี่เดี๋ยวดูแบบนี้ก่อน ถ้ำพระตำบลพุพีอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีพศ โทษนะครับ สองห้าศูนย์ห้าโอ้ สองห้าศูนย์ห้าก็หกสิบกว่าปีนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ อยากเปิดไฟก่อนนะครับ ปั๊บ นี่ครับ ปั๊บ นี่ สวยงามมากครับท่านผู้ชมด้านใน โอ้นี่ครับ ก็จะเป็น พระพุทธรูปปางสายญาติครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปใน ในยุคเก่าเลยนะครับสมัยโบราณ ผมก็ไม่มั่นใจเกี่ยวกับประวัติของที่นี่นะครับ สวยงามมากครับ จุดนี้ก็จะเป็นหลืบถ้ำ เล็กๆนะครับไม่ได้กว้างมาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปยัง ถ้ำจุดต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูถ้ำต่อไปกันเลยครับ แล้วก็มาถึง ปากถ้ำอีกถ้ำหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูถ้ำนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปโน่นครับ โอเค ไปสำรวจถ้ำนี้ก่อนนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นหลืบถ้ำเล็กๆนะครับ ท่านผู้ชมดูนี่ครับ เหมือนกับ เป็นกองปะการังในทะเลเลยครับ เออสวยดี ดูครับ นี่เป็น ประติมากรรมทางธรรมชาตินะครับ ดูแปลกตาสวยงามดีครับ จุดนี้ก็จะเป็น จุดถ้ำเล็กๆกว้างเท่าไหร่ครับ โอเค แต่ว่า จะเป็นถ้ำเล็กๆแต่ก็ดู เออสวยงามดีครับ เหมือนกับปะการังนะครับท่านผู้ชมดู โอเคเดี๋ยวเราไปด้านบนกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ได้เวลา ออกเรือกันแล้วครับ ไปครับลุย โอเคครับยังไม่หอบครับ yes <laughs> นี่ ยังมีต่อครับผม โอเคลุยกันต่อไปครับ ตามมาเลย สบายมากครับแค่นี้ วู้ฮู้ รุส ยอดครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับ ข้างในก็ระอุไปด้วย อ่ากลิ่นขี้ค้างคาวนะครับ แล้วก็เสียงค้างคาวเสียเพี้ยไปหมดเลยครับ ขออนุญาตนะครับ อืม อบอวนไปด้วยกลิ่นขี้ค้างคาวนะครับ โอ้ เป็นถ้ำที่กว้างพอสมควรครับ เปิดไฟฉายนะ โอ้น มากำฝูงค้างคาวครับผม โอ้ อนุญาตนะครับโอ้แมลงสาบเยอะมากครับ จะเป็นฝูงแมลงสาบนะครับ อาศัยอยู่ในถ้ำ อ่า รู้สึกค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับ โอ้ยท่านผู้ชมได้ยินเสียงค้างคาวไหม อู้ นี่ครับ สาบ โอ้ย โน่นครับฝูงค้างคาว โอ้ โอเคครับอยู่นานไม่ได้ครับ แสบจมูกครับผม ขอบคุณมากครับ ที่อนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายทำ โอเค ออกมาจากถ้ำแล้วครับ <laughs> อือหือ แสบจมูกแสบตาเหมือนครับท่านผู้ชม อ่า ค้างคาวเยอะมากครับ แล้วก็ หายใจแทบไม่ออกครับกับกลิ่นของขี้ค้างคาว ยอม ก็ถือว่าได้ ถ่ายเข้าไปทั่วหมดแล้วนะครับในถ้ำ โอเคเดี๋ยวเดินกลับลงไปด้านล่างกันดีกว่าครับ ก็ถือโอกาสกลับลาท่านผู้ชมกัน ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นเวลา ช่วง บ่ายเกือบเกือบเย็นนะครับก็คงต้องเดินทางกลับจังหวัดภูเก็ตกันแล้วครับ ก็สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมแล้ว รู้สึกชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับผมตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย